สวัสดีค่ะจาก Kwan honda นะคะ สวัสดีคุณยันยงนะคะ เจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ ที่ซื้อรถยนต์ Honda Jazz กับขวัญ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะสำหรับรถยนต์ Honda Jazz รุ่นนี้ว่าเป็น Honda Jazz รุ่นอะไรนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในส่วนของตัวอุปกรณ์ใดเข้าไปบ้างนะคะ Honda Jazz คันนี้จะเป็น Honda Jazz ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รุ่น S C V T สำหรับรุ่น S C V T ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท สีนี้คือสีขาวทัฟเฟต้า ไม่ต้องบวกในส่วนของตัวราคาสีเพิ่มก็จะเป็นราคาสีราคานี้เลยที่เพิ่มจะมีสีเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่น S ก็คือสีดำคริสตัลมุกค่ะ จะเพิ่ม หกพัน บาทจากราคาที่ขวัญแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ Honda Jazz จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว สามารถรองรับน้ำมันได้ทั้งหมดเลยที่เป็นเบนซินนะคะ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า นะคะ ที่สามารถรองรับได้ก็คือเติมได้หมดเลยนะคะ ขอให้เป็นเบนซินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าขวัญมีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ คันนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ขวัญเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับภายนอก ในส่วนของตัวลายล้อแม็กที่เราเห็นตอนนี้คือเป็นอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มเติม ย้ำนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติม เพราะว่าเดิมๆกับตัวรถของเขาจะเป็นแบบล้อกระทะฝาครอบขอบ สิบห้า นะคะ แต่ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนล้อแม็ก แล้วก็ขออนุญาตแจ้งลูกค้าไปเลยนะคะว่าเดือนนี้แถมล้อแม็กฟรีนะคะ ขวัญแถมล้อแม็กฟรี สำหรับ Honda Jazz รุ่น S C V T เท่านั้นนะคะ ที่จะแถมในส่วนของตัวล้อแม็ก ก็จะมีลายนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกลายได้มีอีก สาม ลายนะคะ รวมไปถึงลายนี้ด้วยทั้งหมด สี่ ลายที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ ตรงนี้คือขวัญเพิ่มเติมแถมให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ตรงนี้เป็นแบบสเกิร์ต moai นะคะ รอบคันเลยค่ะ เป็นรายการของแถมนะคะ คิ้วกันศาสตร์แบบของแท้ค่ะ ติดฟิล์มนะคะ ติดติดตั้งให้ฟรีนะคะ ฟิล์มตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบฟิล์มดำนะคะ ค่อนข้างจะมืดนะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น หกสิบ แปดสิบ ก็คือด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวฟิล์มนี่คือขวัญให้ลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกว่าต้องการจะติดเข้มเท่าไหร่สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ สำหรับแคมเปญที่จะแถมครบทุกรายการเลยนะคะ เป็นล้อแม็กชุดแต่งเบาะหนังประกันนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดคิ้วบันไดถาดท้ายไฟส่องสว่างท้ายอะไรพวกนี้ประมาณ สามสิบ รายการ เงื่อนไขต้องเป็นดาว ยี่สิบ ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกสิบ งวดขึ้นไปนะคะ จะได้รับของแถมพวกนี้ครบเลย แต่ว่าถ้าเป็นดาวนอกเหนือจากนี้นะคะ อยากดาวสูงกว่านี้หรือกรณีซื้อสดก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งยังไงลูกค้าทักมาสอบถามก่อนได้ แต่สำหรับ อย่างที่ขวัญแจ้งไปนะคะ ล้อแม็ก สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังเบาะหนังประกันนะคะ แล้วก็รายการของแถมอื่นๆประมาณทั้งหมด สามสิบ รายการตรงนี้ต้องดาวไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกสิบ งวดขึ้นไป ตามเงื่อนไขของบริษัทกำหนดเท่านั้นนะคะ จะได้รับของแถมแบบจัดเต็มเลยค่ะ ลมค่อนข้างจะแรงนะคะ เพราะว่าฝนจะตกค่ะ อุบลพายุเข้าสองวันแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงลมรบกวนนิดนึงต้องขออภัยลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วย สเกิร์ตหลังค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ที่ติดตั้งเกือบทุกคันเลยนะคะ เป็น สองจุด ทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ค่ะ แจ๊สรุ่น แจ๊สรุ่น S จะไม่มีหน้าจอนะคะ ลูกค้า เครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงแบบทูดิน คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเบาะหนังนะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดาวสูงค่ะ ดาวสูงนะคะ ลูกค้าไม่รับเบาะหนังนะคะ แต่ขอเปลี่ยนเป็น ล้อแม็กแทนค่ะ ดาวสูงหรือซื้อสดนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวรายการของแถมได้นะคะ อาจจะไม่ชอบสปอยเลอร์หลัง หรือไม่ชอบสเกิร์ต อยากได้เบาะหนัง อยากได้ล้อแม็กอะไรแบบนี้ เราสามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวรายการของแถมได้ แต่รายการที่จะ เปลี่ยนนั้นต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ ในเรื่องของตัวเรทราคาด้วยนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ติดตั้งเรียบร้อยค่ะ ขวัญว่าลมน่าจะแรง เดี๋ยวขวัญขออนุญาตรีบเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวจะมีเสียงรบกวนมากเกินไป เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้เบาะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะผ้าเลย ภายใน แต่ว่าในมีไฟส่องสว่างเท้าติดตั้งค่ะ เครื่องเสียงสามารถรองรับบลูทูธได้นะคะ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้บลูทูธได้ค่ะ เรื่องของเครื่องเสียงถ้าลูกค้าต้องการจะไปเปลี่ยนหน้าจอสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ สั่งให้ขวัญเปลี่ยนให้ก็ได้นะคะ บริษัทมีการติดตั้งสำหรับ Honda Jazz นะคะ ติดตั้งหน้าจอเพิ่มเติมได้ค่ะ มาตรวัดเป็นสีส้มขวัญเซ็ตในส่วนของเวลาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ น้ำมันก็เติมให้เต็มถังคันนี้จะนำส่งวันนี้เลยค่ะ วันนี้เลยนะคะ วันที่สิบเก้า กันยานะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกก็เลยเพิ่งได้เตรียมรถนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าขับออกไปตอนฝนตกหนักๆเกรงว่าจะอันตรายมากเกินไป แต่ว่ารถเรานำขึ้นสไลด์นะคะ ไม่ได้ขับไปนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ที่เราเห็นเมื่อสักครู่ติดตั้งสองจุด เดี๋ยวขวัญจะให้มองกระจกมองข้างค่ะ นะคะ มองกระจกหลังก็ได้ เราจะถอยนะคะ เสียงตรงนี้คือเสียงการทำงานของเซ็นเซอร์นะคะ เมื่อเราเข้าใกล้สิ่งกีดขวางด้านหลังก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้ทันทีค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นกล้องหน้ารถนะคะ อย่างที่แจ้งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อรถกับขวัญกล้องหน้ารถเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์ Honda นะคะ ทักขวัญได้ สอง ช่องทางนะคะ ก็คือทางเพจหรือทาง ไลน์ นะคะ แอดได้เลย ขวัญมีลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับคลิปวิดีโอทุกคลิปเลยนะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะแอดให้เราเองอัตโนมัตินะคะ หรือลูกค้าบางคนอยากโทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้คือเครื่องยนต์เงียบมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ขวัญขับขับรถอยู่ ขอบพระคุณคุณยันยงอีกครั้งนะคะ เจ้าของรถยนต์คันนี้เดี๋ยวประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าเจอกันที่บ้านค่ะ วันนี้ขวัญไปส่งมอบรถด้วยตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านลูกค้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ